สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน แกมและคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีก็ได้กลับมานำเสนอรถบ้านสภาพดี ราคาย่อมเยาและใช้งานกันได้ในระยะยาวท่านผู้ชมเนี่ยได้กลับมาดูกันอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะที่แก้มอยากจะมานำเสนอรถให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นสาย SUV อเนกประสงค์ 5 ที่นั่งนะคะทั้งนิ่มทั้งนุ่มนะคะ ความปลอดภัยสูงความสะดวกสบายครบครันนะคะ และได้เป็นแบรนด์หลักของบ้านเราด้วยค่ะ คุ้นหูคุ้นตากันดีเลยนะคะ กับคันนี้ค่ะ Honda CR-V 2.0E ปี 2010 นั่นเองค่ะท่านผู้ชม และได้เป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยนะคะ เป็น 4 wheels นั่นเองค่ะ ได้เป็นสีเดิมทั้งคันไม้แท้บำรุงทุกรอบระยะเลยนะคะ เป็นสีเทานะคะท่านผู้ชม ราคาที่ร้านเราตั้งนะคะ เพียงแค่ 198,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับฟังก์ชันและได้เป็นรถอเนกประสงค์ด้วยนะคะ ตอบโจทย์สายครอบครัวสายทำงาน หรือว่าสายขับขี่ที่เน้นความนุ่มนิ่มพื้นที่กว้างขวางนะคะท่านผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวแก้มเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมาดูสภาพกันให้หมดเลยนะคะ ก่อนที่จะพิจารณาไปเป็นหนึ่งใน choice ในการเลือกซื้อรถบ้านสภาพดีไปใช้กันนะคะ ในส่วนของตัวถังนะคะท่านผู้ชมสีเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นประกายระยิบระยับเลยค่ะ ตัวแดดเนี่ยสะท้อนให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นกับตาเนื้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะโคมสวยเลนส์ใสคมเดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชม ตัวไฟตัดหมอกนะคะ สภาพดีเลยค่ะ สวยใสมากๆนะคะ ตัวกระจังหน้านะคะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นกระจังหน้าของ Gen 3 นะคะท่านผู้ชมค่ะสภาพดีนะคะ เป็นวัสดุแบบ body สลับกับโครเมียมนะคะ เงาเงาสวยๆเลยค่ะ ตัวช่องระบายลมร้อนนะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ สีดำสดนะคะ มาค่ะ มาส่วนนี้กันบ้างนะคะ ตัวไฟนะคะก็จะเหมือนกันทั้งสองด้านเลยโรงงานเดิมทั้งคันค่ะ แต่ว่าในส่วนของล้อแม็กอลลอยนะคะ ตัวแม็กอลลอยเนี่ยเจ้าของเดิมเนี่ยได้ทำการเปลี่ยนนะคะ ไม่ใช่แม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ ก็จะเป็นชุดตกแต่งนะคะ เพื่อความสวยงามนั่นเอง ส่วนเส้นยางนะคะ ทั้ง 4 เส้นเนี่ยพร้อมใช้งานเลยค่ะท่านผู้ชม มาในดีไซน์ของตัวกระจกมองข้างกันนะคะ สีเดียวกับตัวรถสลับกับแถบไฟเลี้ยวนะคะ โกโก้สวยๆเลยค่ะ ในส่วนของชุดตกแต่งที่เจ้าของเดิมนะคะ ได้ตกแต่งไว้นะ ก็จะมีตัวกันสาดนะคะ เพื่อบำรุงรักษานะคะ ตัวรถนะไม่ให้มีความโทรมนะคะ และรถคันนี้นะคะ มีตัวบันไดข้างให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย แต่ว่าเดี๋ยวแก้มจะให้ชมในส่วนของฝั่งขวาให้ละกันนะคะ เป็นชุดของโมดูโลนั่นเองนะคะท่านผู้ชมอย่างที่คุณหูคุณตากันดีนะคะ เป็นชุดแต่งของตัว Honda เลย Honda ต้อง love กับโมดูโลเท่านั้นนะคะ และในส่วนของตัวด้ามจับประตูนะคะ ตัวเจ้าของเดิมก็ได้ทำการตกแต่งนะคะ มีฝาครอบแล้วก็ สกรีนตัว CRV นะ และเป็นวัสดุโครเมียมนะคะท่านผู้ชม ระบบความปลอดภัยอันที่1นะคะ ก็จะมีระบบ Security System Immobilizer นะคะระบบกุญแจนิรภัยฉุกเฉินนั่นเองค่ะ เข้ามานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้มเนี่ยให้ดูตัวแผงประตูก่อนเลยนะคะ แผงประตูค่ะสีดำสดนะคะ สวยงามมากแดดไม่เลียไม่ด่างแดดไม่แข็งกระด้างนะคะ ไม่มีความโทรมเลย วัสดุหนังนะคะ หนังแท้เดิมโรงงานไม่ปรินะคะ รอยเย็บเนี่ยคืองามๆเลยค่ะ ไม่มียุ่ยไม่มีเป็นขุยนะคะ ตัวลำโพงใช้งานได้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมรวมไปถึงในพวกของแบบ ช่องเก็บของอะไรใด ๆ ด้วยนะคะ ตัวโครงสร้างอะไรใด ๆ ก็คือไม่มีบุ๋มไม่มียุบนะคะ เพราะรถคันนี้เนี่ยไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำนะคะท่านผู้ชม แต่รถคันนี้ยังไม่ใช่ระบบ keyless นะคะ เพราะเป็นรถปี 2010 อยู่ก็จะเป็นระบบกุญแจรีโมททั่วไปนั่นเองค่ะท่านผู้ชมใช้งานง่าย simple simple นะคะ และในส่วนขององค์ประกอบของฝั่งคนขับด้านขวานี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตัวที่ปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมค่ะรูกุญแจนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งขวานะอันนี้ก็เป็นสภาพของตัวเนื้อพวงมาลัยนะคะ ให้ดูเบื้องต้นเลยนี่พวงมาลัยเดิมโรงงานสวยงามนะคะเดิมๆเลย และรถคันนี้นะคะ ตัวเบาะของฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นการปรับพับแบบไฟฟ้านะคะท่านผู้ชมแต่จะเป็นไฟฟ้าแค่ข้างเดียวนะ ฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนนั่งข้างเนี่ยเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ ก็ตัวนี้ปรับไฟฟ้านะคะ ซึ่งระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะท่านผู้ชมนี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ตัว เอนขึ้นนะคะ แล้วก็เอนลงใช้ได้หมดเลยค่ะนี่ อันนี้ปรับตัวเบาะสูงเบาะต่ำนะคะ ยังใช้งานได้ทุกอย่างเลยค่ะ สาย belt นะคะ เดิมแท้โรงงานค่ะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะให้ดูตัวแผงของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะตอบโจทย์สายครอบครัวนะคะ เพราะว่าก็จะมีตัวล็อกเด็กให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กจะเล่นประตูอะไรใด ๆนะคะ แบบว่าเล่นตัวปลดล็อกเนี่ยก็ ป้องกันไว้นะคะ เปิดล็อกเด็กเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เด็กเปิดได้เนาะและนี่ก็จะเป็นทัศนียภาพเบื้องต้นนะคะของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังนะคะ หรือว่าแถวที่ 2 นั่นเองกว้างขวางมากๆนะคะ ไม่อึดอัดเลยมาค่ะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดู หน้าตาของท้ายรถกันบ้างนะคะ นี่คือโฉมหน้าท้ายรถของตัว Honda CR-V คันนี้นะคะท่านผู้ชมเดิมโรงงานสวยสดเป็นประกายมากๆเลยนะคะ แม้กระทั่งไฟท้ายเนี่ยสวยใสไม่ผิดกฎหมายแน่นอนค่ะสีแดงแจ๊ดเลยนะคะ ไม่มีขุ่นไม่มีมัวไม่มีเหลืองค่ะท่านผู้ชมค่ะมากันค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะท่านผู้ชมค่ะระบบความปลอดภัยเนี่ยสูงมากเลยทีเดียวเชียวนะคะ แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะคะของโมดูโลค่ะท่านผู้ชมโมดูโลแท้เลยนะ โดย Honda Custom Performance นะคะท่านผู้ชมค่ะ มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นตัวชุดท่อแต่งนะคะของโมดูโลเช่นกันค่ะท่านผู้ชมรถคันนี้นี่คือพรีเมียมของแท้เลยนะคะ ตั้งแต่ตัวรถยันชุดแต่งกันเลยเดี๋ยวทีนี้แก้มจะเปิดตัวท้ายรถนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกัน นี่เลยจ้า อันนี้จะเป็นตัวท้ายของรถ CR-V คันนี้นะคะ กว้างขวางพอสมควรเลย และนี่นะคะ ตัวชั้นวางนี้นะ สามารถบรรจุของได้หนักสุดถึง 10 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากใช้เนี่ยก็สามารถเก็บพับได้นะคะ แต่ว่าแก้มไม่สะดวกที่จะ โชว์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูตัวถาดดีกว่านะคะ ถาดเนี่ยคลีนๆเลยสะดวกสะดวกนะคะ และข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีตัวล้ออะไหล่นะคะ เป็นเส้นยางของมิชลินนะคะท่านผู้ชม แล้วก็พวกชุดแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆนะคะ มีครบให้หมดเลย รถคันนี้นี่คือบอกเลยว่าสวยครบสวยจบครบเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแก้มก็จะปิดก่อนนะคะ นี่ปุ่ม มาดูตัวถังด้านข้างนี้กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งคนนั่งนั่นเอง สวยงามเหมือนกันนะคะ ไม่แตกไม่บุบไม่ยุบสีไม่แตกค่ะสีเดิมทั้งคันด้วยนะคะ ฝาเปิดถังน้ำมันนะคะ ก็เจ้าของเดิมก็ตกแต่งไปนี้นะเป็น New CRV เป็นแบบโครเมียมนะคะท่านผู้ชมจะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ ที่เติมน้ำมันเนาะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซินนะคะ มาเดี๋ยวแก้มให้ดูในส่วนของตัว แผง ประตูของที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้ากันบ้าง สภาพดีสวยงามดำสดเหมือนกันค่ะท่านผู้ชมใช้งานง่ายนะคะ ฟังก์ชันไม่เยอะเลยนะคะ ก็จะมีแค่แบบตัวปรับกระจกประตูนะคะ แล้วก็ตัวล็อกปลดล็อกเท่านั้นเองค่ะ และในส่วนของตัวพวก book ตัวหนังสือใดๆนะคะ มีครบให้หมดเลยค่ะ นี่ตัว book จะอยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าในนี้ก็จะมีแค่สมุด warranty นะคะ หรือว่าสมุดรับประกันนั่นเองค่ะ ตัวคู่มือเนี่ยไม่อยู่แล้วนะคะ เท่าที่แก้มดูนะ แต่ว่า warranty book ต้องมีนะคะท่านผู้ชมและเป็น Honda CR-V ถูกรุ่นถูกตรงนะคะ ไปจ้าเดี๋ยวท่านมานะคะ แก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะคะว่าข้างหน้านะคะ มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วรวมไปถึงตัวความกว้างของเบาะหลังกันด้วยไปกันเลยค่ะ Let's go ขึ้นมาด้านบนกันแล้วนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้มจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูหน้าปัดเรือนไมล์ที่แก้มจะ pop up ให้ก่อนเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็คือตัวโคมเนี่ยสวยมากนะคะ ใสไม่มีขุ่นนะคะ และไม่มีแตกร้าวเลยสวิตช์ไฟทุกดวงนะคะ ติดครบหมดเลย เป็นมาตรวัดอนาล็อกนะคะ สลับกับข้อมูลโชว์การขับขี่แบบดิจิตอลนะคะ ซึ่งจะโชว์ในพวกของน้ำมันนะคะ แล้วก็อุณหภูมิข้างนอก แล้วก็ตัวเลขไมล์นะคะ ซึ่งไมล์เนี่ยวิ่งไปเพียงแค่ 190,000 กว่ากิโลเท่านั้นกับรถปี 2010 นะคะ เป็นไมล์แท้ด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เจ้าของเดิมเนี่ย maintenance ทุกรอบระยะเลยนะคะ ฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยถูกบำรุงรักษาตามรอบระยะอย่างดีเลยค่ะท่านผู้ชม มากันในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นพวงมาลัยแท้เดิมโรงงานนะคะ สภาพดีสวยมากไม่มีถลอกไม่มีลอกไม่มีโทรมค่ะท่านผู้ชม และเป็นระบบ multi function นะคะ ก็จะเป็นพวกควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ควบคุมพวกการขับขี่ต่างๆนะคะ ระบบ cruise control แล้วก็พวก accelerate ต่างๆ เนาะนั้นในส่วนของ airbag นะคะ airbag จะมีทั้งหมด 2 ลูกนะคะ เป็นคู่หน้านั่นเองก็จะเป็นฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ คอนโซลหน้าตรงนี้ แล้วก็ตรงพวงมาลัยของฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ และรถคันนี้นะคะของ Honda CR-V คันนี้จะมีระบบ Bluetooth นะคะ ติดอยู่ตรงคานเสาเก๋งของฝั่งคนขับด้วยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยความ innovation high tech นวัตกรรมเนี่ยมีครบเลยค่ะเดี๋ยวทำมาแก้มให้ดูตัวแผงหน้ากันบ้างนะคะ เป็นสีดำแท้สดๆเลยค่ะ ไม่มีคราบกาวเหลือง ไม่มีรอยขีดข่วนจากอุปกรณ์มีคม แล้วก็พวกกรงเล็บสัตว์เลี้ยงหรือว่าเล็บคนนะคะท่านผู้ชมงามๆเลยค่ะเอี่ยมมากนะคะ ส่วนช่องแอร์ต่างๆนะคะ สะอาดพร้อมใช้งานไม่มีแตกหักไม่มีตำหนิค่ะ ไฟฉุกเฉินนะคะ ตัวสัญลักษณ์นะคะ ไม่มีจางค่ะท่านผู้ชม มาในส่วนของตัวคอนโซลกลางกันบ้างนะคะ สวยงามสีดำเงาสวยและที่สำคัญนะคะ ตัวสัญลักษณ์เช่นกันค่ะ พวกตัวรอยสกรีนใดๆเนี่ยก็คือไม่มีลอกเลยนะคะ และตัวเครื่องปรับอากาศนะคะ เป็นระบบ dual zone นะคะ หรือว่าเป็นการปรับอิสระนั่นเอง คนนั่งนะคะ ด้านหน้าจะปรับกี่องศาก็ได้ และคนหลังก็จะปรับกี่องศาก็ได้นะคะท่านผู้ชม ในส่วนของเกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ และในส่วนของเกียร์ 4 wheels คันนี้ เมื่อเวลาถึง ถึงช่วงเวลาที่ต้องใช้ 4 wheels เนี่ยมันจะเปลี่ยนให้เป็นขับ 4 โดยอัตโนมัติเลยนะคะ จะขับเคลื่อน4ล้อแบบ automatic เลย ถัดมานะคะ ข้างล่างนี้จะมีพวกช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ตัว power outlet นะคะท่านผู้ชมค่ะ ในส่วนของคอนโซลกลางด้านล่างนะคะ ช่องวางแก้วน้ำแล้วก็พวกช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ลึกและกว้างมากๆเลยนะคะ และในส่วนของความพิเศษช่องเก็บของด้านนี้นะคะ ก็จะมีตัวแจ็คกลมนะคะท่านผู้ชมนี่มีแจ็คกลมให้นะคะ และข้างนี้จะเป็นตัว power outlet อีกช่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะ เป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะคะท่านผู้ชมไม่แตกลายงาสีดำสดสวยไม่มีปริเลยนะคะ และมีตัวที่พักแขนด้วยนะคะ เป็นที่พักแขนเบาะคู่หน้าเลยสะดวกสบายตอบโจทย์มากเลยนะคะสำหรับรถ SUV อเนกประสงค์คันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ มาดูองค์ประกอบด้านบนกันบ้างนะคะ แผงบังแดดแท้เดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชมเป็นวัสดุโรงงานเลย ในส่วนของฝานะคะ ไม่มีแตกหักกระจกไม่มีร้าวและใสพร้อมใช้งานค่ะท่านผู้ชม และตรงกลางนะคะก็จะมีตัวช่องเก็บแว่นนะคะ และตัวไฟอ่านแผนที่ติดครบหมดเลยโคมสวยเลนส์ใสนะคะ แล้วก็อาจจะมีมูเตลูจากเจ้าของเดิมนะคะท่านผู้ชมเป็นแม่ยานางไว้คุ้มครองรถนั่นเอง ในส่วนของกระจกมองหลังนะคะ ก็ใสสวยเลยค่ะ ตัวปรับแสงนะคะ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวแก้มพาไปดูความกว้างของเบาะหลังกันบ้างนะคะ ไปกันเลย ขึ้นมาด้านบนกันแล้วค่ะ เดี๋ยวแก้มจะมาเป็นที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ ความกว้างนะคะท่านผู้ชมโอ้โห SUV 5 ที่นั่งนะคะสำหรับรถ SUV คันนี้นะคะท่านผู้ชมกว้างสะดวกสบายไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็โปร่งมากๆเลยเพราะภายในเป็นสีดำสลับกับสีเทานะคะ ไม่มืดไม่หม่นจนเกินไปก็ตอบโจทย์สายแบบว่าเรียบหรูเรียบง่าย แต่มีความสว่างบ้างนะคะ แต่ถ้าสาย dark ก็อาจจะแบบไปอีกแนวหนึ่งเนาะส่วนไฟห้องผู้โดยสารนะคะ โอ้ยสว่างแสบตาสุดๆค่ะบอกเลยว่าเจิดจรัสเจิดจ้ามากๆนะคะ มองเห็นแน่นอนเห็นยัน legroom กันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวให้ดู legroom กันเลยค่ะจะว่าไปแล้วนะคะ สะอาดพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวพรมนะคะท่านผู้ชม ตัวพรมตัวพื้นรองนะคะ clean ให้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ และสำหรับสายครอบครัวคันนี้นะคะใส่ seat belt อะไรก็ปลอดภัยหมดเลยค่ะ นี่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวสปริงตัวโช้คใช้งานได้ตามปกตินะคะท่านผู้ชมเบาะสามารถปรับพับได้นะคะ ตอบโจทย์เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เบาะเนี่ยก็คืออย่างที่แก้มได้พูดไปนะคะ ไม่มีแตกไม่มีปริไม่มีขาดค่ะไม่แตกลายงาด้วยนะ สวยใหม่เด้งฟูนุ่มนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้าไปนะคะ แก้มก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะ มาค่ะเดี๋ยวแก้มก็จะเปิดตัวฝากระโปรงหน้ารถเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้นั่นเองนะคะ หัวใจหลักของ การขับขี่เลยนะคะ นี่บอกเลยหัวใจแข็งแรงปอดแข็งแรงเส้นเลือดแข็งแรงนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เดิมโรงงานหมดเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวช็อค QC ที่ถูกเช็คโดยโรงงานของ Honda เลยนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นจุดสีเขียวจุดสีเหลืองจุดสีขาวใดๆนะคะ นี่ได้ถูกเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะอวัยวะภายในแข็งแรงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะคะ จะมีขยับบางๆนะคะ เป็นการเก็บสีเล็กๆน้อยๆจากการใช้งานนั่นเองนะคะ ไม่ได้มีอุบัติเหตุแต่อย่างใดนี่สังเกตได้จากตัวอาร์คเลยนะคะ ที่ตอกเรียงกันอย่างสวยงามนะคะท่านผู้ชมค่ะ ในส่วนของแก้มนะคะ นี่สวยงามเลยค่ะ แก้มเดิมโรงงานคานนะคะ ก็คานเดิมโรงงานเช่นกันค่ะท่านผู้ชมค่ะถูกเก็บอย่างดีเลยนะคะ และนี่ค่ะ ตัวหัวน็อตนะคะ ก็ขยับบางๆจากการเก็บสีสำหรับแบบพวกหินกระแทกจากการใช้งานใด ๆนะคะ ในส่วนของพวกโครงสร้างนะคะ ก็คือไม่มีบุ๋มไม่มียุบเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลยสติกเกอร์ก็เดิมโรงงานหมดเลยนะคะ รหัสเปลี่ยนน้ำยาแอร์นะคะ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือของฝากระโปรงรถนะคะ ท่านผู้ชม มาค่ะเดี๋ยวถัดมานะคะ แก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาสตาร์ทรถกันนะคะ แล้วก็มาดูพวกความเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์ขณะสตาร์ทแล้วได้ฟังเสียงกันด้วยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถ Honda CR-V 2.0e ปี 2010 ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ค่ะ สภาพเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่ามีตรงไหนที่ยังมีคำถามคับแคลงใจอยู่สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแก้มเนี่ยกลับมาตอบให้ค่ะ แล้วแก้มจะมาทวนราคานะคะ แล้วก็เงื่อนไขการซื้อขายพิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อสำหรับในส่วนสุดท้ายนี้นะคะ ราคาที่เราตั้งนะคะ แก้มขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทบทวนอีกครั้งว่าเราตั้งไว้เพียงแค่ 198,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับรถอเนกประสงค์ SUV 5 ที่นั่งที่ทั้งนุ่มทั้งแน่นความปลอดภัยความสะดวกสบาย ครบครันฟังก์ชันคือไม่มีที่ติกันเลยค่ะทีเดียวเชียว ในส่วนของเงื่อนไขการซื้อขายนะคะรถคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ เป็นรถปี 2010 เนาะแต่ว่าคุณภาพเครดิตลูกค้านะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาจากทางธนาคารนั่นเองค่ะ หรือว่าไม่อยากทำการผ่อนนะคะ ซื้อจบครบไปเลยใช้งานเลยยาวๆก็ย่อมได้นะคะท่านผู้ชมมี 2 ออปชันเลยนะ ในส่วนของพิกัดสถานที่นะคะ ถ้าใครอยากจะมา test drive หรือว่าอยากจะมาดูสภาพรถเต็มๆกับตาเนื้อตัวเองเลยนะคะ มาได้เลยนะคะ คุณรุ่งรถสวยมีนบุรีนั่นเองค่ะท่านผู้ชมแก้มก็แปะพิกัดไว้ให้ข้างนี้แล้วนะคะ หรือใครสะดวกพิมพ์ Google Map มามากกว่านะคะ ก็พิมพ์ Google Map ได้เลยนะคะ ร้านเรามีพิกัดจริง ๆนะคะ ในส่วนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ คือช่องทางการติดต่อนะคะ นอกจากเบอร์หัวซ้ายบนที่แก้มแปะไว้ตลอดทั้งคลิปแล้ว สามารถติดต่ออีกเบอร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแก้มแปะแบบ full option ไว้ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรืออยากจะทักทางโซเชียลแพลตฟอร์มมากกว่านะคะ เพื่อดูรูปภาพหรือว่ารายละเอียดแบบตัวอักษรนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะคะ add ID Line Facebook หรือว่า TikTok ก็ได้ค่ะ ร้านเราเนี่ยก็คือตอบหมดทุกแพลตฟอร์มเนาะที่เรามีนะคะ ในส่วนของการเปิดบริการร้านเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มค่ะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นเวลาการเปิดทำการและการปิดทำการของเราเนี่ยยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าเป็นธุรกิจเล็กๆที่ทำกันเอง จะมาดูรถก่อน 11 โมงหรือว่าหลัง 2 ทุ่มก็ได้นะ เพียงแค่โทรเบอร์ที่แก้มแปะไว้ก่อนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจกันเนาะมาดิวเวลากันนะคะว่าจะมาดูกันเมื่อไหร่นะคะ และในส่วนสุดท้ายนี้แล้วจริงๆค่ะแก้มขอฝากท่านผู้ชมนะคะกดติดตามเป็นกำลังใจนะคะ ให้แก้มและคุณรุ่งรถสวยเนี่ยมีรถนะคะ แล้วก็มีคลิปให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้มาดูรถสภาพดีๆคันถัดไปนะคะ และได้เป็นรถบ้านด้วยนะคะท่านผู้ชม หรือใครนะคะที่เคยสนใจรถของเรานะคะ และเคยพลาดสินค้าที่ตัวเองสนใจไปนี่สามารถกดกระดิ่งข้างปุ่มติดตามได้เลยนะคะ เวลาแก้มอัพคลิปทันทีเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่การแจ้งเตือนบนเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของท่านเป็นคนแรกเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ CR-V แก้มขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คันหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะบ๊ายบาย